ตอนที่ยี่สิบแปด ฉันก็เป็นเหยื่อเหมือนเธอนะ ฉันถูกลักพาตัวมาด้วยเหมือนกัน เฮ้อ ฉันไม่ได้วางแผนให้เป็นแบบนี้นะไฟ บทที่สอง chapter สุดท้าย ตอนที่สอง Sword Master ผู้ล้มเหลวแห่งซิเวเนีย การปราบแกลส สามวันก่อนหน้า ฉันจัดการทุกอย่างเสร็จแล้ว สิ่งที่ฉันวางแผนจะทำภายในสิบวันตอนที่หมดสติ แต่ว่าก็ยังน่าเสียดายอยู่ดี ที่ฉันเสียเวลาไปตั้งหลายวันโดยที่ไม่ได้ฝึกฝนอะไรเลย อีเวนต์การปราบแกลสเริ่มต้นขึ้นแล้วด้วย แต่ฉันยังเพิ่ม stat วิศวกรรมเวทมนต์ได้ไม่มากเท่าไหร่เลย แต่ก็นั่นแหละ ฉันว่าถ้าอยากให้ stat เพิ่มเร็วขึ้น ฉันจำเป็นต้องได้สูตรการผลิตกับวัตถุดิบมากกว่านี้ เดี๋ยวนะฉันเพิ่งนึกออก วิธีการเพิ่ม stat วิศวกรรมเวทมนต์ให้พุ่งกระฉูดในเวลาสั้นๆ การปราบแกลสบทที่สอง chapter สุดท้ายเกิดขึ้นในสี่พื้นที่ และที่ที่ยากที่สุดก็คือ phase สามห้องทดลองลับบอสของที่นี่คือเรนาบรรณารักษ์ของห้องสมุดวิญญาณ ถ้าไม่มี skill ของ Sword Master ก็แทบไม่มีโอกาสที่จะเอาชนะเธอได้ แต่มันก็เป็นเรื่องที่เทลี่ต้องจัดการนั่นนะสิ่งที่ฉันสนใจก็คือเนื้อหาหนังสือในห้องสมุดวิญญาณ เพราะมันมีสูตรการผลิตวิศวกรรมเวทมนต์อันล้ำค่ามากมายเลย จากที่ฉันจำได้ อย่างน้อยก็มีสักโหลหนึ่งเลยนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สูตรการผลิตไอเทมวิศวกรรมเวทมนต์ระดับตำนาน แน่นอนว่าการจะเข้าไปในพื้นที่นั้นมันอันตรายมาก แต่ว่าตราบใดที่ฉันไม่ได้ไปคนเดียว ก็น่าจะปลอดภัยอยู่นะ อเดลจากห้อง B และไอล่าจากห้อง C จะย้ายมาเรียนที่ห้อง A ในเทอมถัดไป ปีนี้พวกเรามีนักเรียนที่มีพรสวรรค์มากใช้ได้เลย จะไม่มีผลกระทบใดๆต่อการเรียนของพวกเธอ แม้จะมีนักเรียนย้ายเข้ามากลางเทอมก็ตาม ดังนั้นไม่ต้องกังวลอะไรทั้งสิ้น แหม มีจำนวนนักเรียนที่มีพรสวรรค์มากใช้ได้หรอคะ เพิ่งจะมีนักเรียนห้อง A แค่สามคนเองนะ แล้วเทอมหน้าก็จะเป็นแค่ห้าคนเองแต่ก็นะ ฉันเคยได้ยินเรื่องในอดีตมาเหมือนกัน เคยมีบางกรณี ภายใต้การดูแลของศาสตราจารย์แกลส ที่ไม่มีนักเรียนอยู่ห้อง A เลยด้วยค่ะ skill การต่อสู้ของไอล่าไม่ได้เก่งกาจอะไร แต่เหมือนฉันเคยได้ยินมาว่า เธอมีความสามารถระดับสูงในการสอบประสานเวทมนต์ดวงดาว มีอะไรหรือผมไม่แน่ใจว่าควรพูดเรื่องนี้หรือเปล่าแต่ว่ามันยุติธรรมแล้วหรอครับที่จะตัดสินว่าใครสมควรได้เรียนที่ห้อง A โดยพิจารณาจากพรสวรรค์เพียงอย่างเดียวยังมีนักเรียนอีกหลายคนที่พยายามอย่างเต็มที่และก็อาจจะแข็งแกร่งขึ้นได้ด้วยเหมือนกันนายคิดว่าฉันดูถูกและไม่สนใจความพยายามอย่างหนักของนักเรียนพวกนั้นและฉันก็เพิกเฉยหรือทำลายอนาคตของพวกเขาเพราะความคิดแบบนั้นสินะซิกไอเฟนสไตน์ ขอโทษด้วยนะแต่ฉันไม่เห็นด้วยกับนายจริงๆแล้ววิธีที่ดีที่สุดในการทำลายอนาคตของใครสักคนคือการให้ความหวังแบบผิดๆโดยพิจารณาจากพรสวรรค์แค่ครึ่งๆกลางๆและผลักดันพวกเขาไปสู่เป้าหมายที่พวกเขาไม่มีปัญญาจะทำได้ เฮ้อฉันเคยตรวจสอบประวัติของศาสตราจารย์ก่อนจะเข้าเรียนที่โรงเรียนซิเวเนียนะคะความยึดมั่นถือมั่นดื้อด้านหมกมุ่นอยู่กับพรสวรรค์สาเหตุหลักมาจากลูกสาวของเขาค่ะมิวริลูกสาวของศาสตราจารย์แกลสเป็นเพียงนักเวทธรรมดาธรรมดาแต่ศาสตราจารย์แกลสเชื่อมั่นในศักยภาพของเธออย่างเต็มหัวใจมันก็เป็นเรื่องปกติของพ่อแม่ที่จะทำแบบนั้นนะคะแต่แทนที่จะรับรู้มันในแบบที่พ่อเชื่อมั่นในตัวลูกมิวริกลับเชื่อมั่นว่าเป็นการยอมรับในพรสวรรค์จากศาสตราจารย์แกลสแห่งสาขาเวทมนต์จากความเชื่อนั้นเธอได้เข้าร่วมการ raid monster ในตอนที่เธอยังไม่แข็งแกร่งเพียงพอและสุดท้าย หลังจากนั้นศาสตราจารย์แกลสก็หมกมุ่นอยู่กับความเชื่อในพรสวรรค์ที่ได้รับการพิสูจน์แล้วเท่านั้นเขาใช้เวลาเกือบทั้งหมดที่โรงเรียนซิเวเนียวิจัยเรื่องความลึกลับของเวทมนต์ดวงดาวแต่ถ้าพิจารณาจากอดีตของเขามันเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าสิ่งที่ศาสตราจารย์แกลสกำลังค้นหานั้นไม่ใช่แค่เวทมนต์ดวงดาวหรอกแต่เป็นบุคคลที่สร้างมันขึ้นมาต่างหากค่ะมหาจอมเวทผู้ได้รับการยกย่องว่าเป็นอัจฉริยะที่มีพรสวรรค์มากที่สุดในประวัติศาสตร์ทั้งหมดซิเวเนีย เหตุผลที่เขาพาไอล่ามาที่ห้อง A ต้องเกี่ยวข้องกับงานวิจัยเวทมนต์ดวงดาวอย่างแน่นอนค่ะเอออีกอย่างหนึ่งลอเทลเคเฮนแลนด์อืมไม่มีอะไรฉันว่านี่ไม่เกี่ยวกับบทเรียนของพวกเราฉันจะเรียกเธอมาคุยพรุ่งนี้แล้วกันมันจะเกี่ยวกับคัมภีร์ต้องห้ามหรือเปล่าคะฉันมั่นใจว่าเขาไม่ happy ที่มันถูกขายไปแน่นอนเพราะมันเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งยวดต่อการวิจัยเวทมนต์ดวงดาวของเขาค่ะแต่ไม่ว่าเขาจะพูดอะไรก็ไม่สำคัญหรอกในไม่ช้ากรรมสิทธิ์ของคัมภีร์จะถูกถ่ายโอนมาให้ฉันผ่านพิธีการสอบประสานยังไงล่ะคะ วันนี้พอเท่านี้แล้วกันนะ พิธีกรรมการสอดประสานเพื่อโอนย้ายกรรมสิทธิ์ของคัมภีร์ต้องห้ามของปราชญ์จะเริ่มในเร็วๆนี้แล้วฉันเกือบจะเตรียมแผนสำหรับอีเวนต์นี้ไม่ทัน อืม และกุญแจสำคัญในแผนการของฉันก็คือการแอบตามเทลี่ไป ในตอนที่เทลี่ดำเนินเนื้อเรื่องจากเฟสที่หนึ่งไปจนถึงเฟสที่ห้าเพื่อช่วยไอล่าฉันจะแอบตามไปข้างหลังและขโมยไอเทมทุกอย่างที่เขาทิ้งเอาไว้ฉันจัดทำรายการสิ่งของที่ฉันห้ามลืมหยิบออกมาหมดแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเฟสสามที่ที่ฉันจะเก็บไอเทมวิศวกรรมเวทมนต์ทั้งหมดที่ห้องสมุดวิญญาณไอเทมวิศวกรรมเวทมนต์ดวงตาของกล็อกเพิ่มปริมาณมานาและความชำนาญอย่างมากเป็นการชั่วคราวใน skill ที่เกี่ยวข้องกับความสอดคล้องไอเทมวิศวกรรมเวทมนต์นาฬิกาทรายของเดลไฮย้อนกลับสถานะของผู้ใช้ให้เป็นเหมือนเมื่อไม่กี่วินาทีที่ผ่านมาไอเทมสองอันนี้สุดยอดสุดๆแต่เพราะวัตถุดิบที่ใช้สร้างไอเทมพวกนี้หายากมากกว่าจะสร้างได้ก็ต้องรอช่วงครึ่งหลังของเกมพวกมันจึงไม่มีประโยชน์กับเทลี่เลยดังนั้นฉันจะเอามันมาใช้เอง หลังจากนั้นฉันจะแอบตามเขาไปจนถึงเฟสที่ห้าเพื่อยืนยันและซาบซึ้งกับชัยชนะของพระเอกแล้วค่อยกลับแคมป์และนั่นคือทั้งหมดของแผนการอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรของฉันในบทนี้ การปราบแกลสเริ่มต้นในวันที่มีพิธีกรรมการสอดประสานเพื่อโอนย้ายกรรมสิทธิ์คัมภีร์ต้องห้ามของปราชญ์ฉันขอให้เยเนก้ามาช่วยฉันในทางระบายน้ำใต้ดินเพื่อช่วยหาของที่ฉันทำหายไว้เรียบร้อยแล้วด้วยตอนแรกฉันนึกว่าเธอจะลังเลเพราะมันเป็นที่แคบๆมืดๆเหม็นๆซะอีกแต่เธอดูอยากจะช่วยมากเลยแฮะฉันแอบรู้สึกผิดนิดๆที่ดูเหมือนเธอจะเป็นห่วงฉันมากขนาดนี้เลย เอาล่ะตอนนี้ฉันมีคนที่แข็งแกร่งสุดๆอยู่ข้างๆฉันแล้วแผนการของฉัน perfect ที่สุดในสามโลก เออ เอ็ดศาสตราจารย์แกลสอยากพบนายหน่อยน่าผู้ช่วยศาสตราจารย์คลีโอฉันได้ยินจากเยเนก้าว่าเธอไปเยี่ยมฉันที่กระท่อมเมื่อหลายวันก่อนด้วยมันจะเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือเปล่าพิธีกรรมการสอดประสานจะจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้และทำไมเขาถึงอยากพบฉันล่ะเขาควรจะยุ่งอยู่กับการเตรียมตัวสำหรับวันพรุ่งนี้สิเออทราบแล้วครับตอนที่เขาส่งจดหมายมาฉันไม่สามารถไปพบเขาได้เพราะฉันล้มป่วยจากการทำงานหนักเกินไปแต่ถ้าเขาเรียกฉันไปพบอีกครั้งมันต้องเป็นอะไรที่สำคัญมากแน่เลย ทำไมนายถึงมาอยู่ที่นี่ห้องศาสตราจารย์แกลสไอล่าหรอขยะแขยงฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะใจร้ายชะมัด ผ่านมาสิบเดือนได้แล้วมั้งที่เอ็ด รอตเทเลอร์พยายามข่มเหงเธอแต่ฉันก็เพิ่งยิงธนูใส่เธอเมื่อเร็วๆนี้ด้วยอะนะ แต่ว่าที่สำคัญกว่านั้นทำไมไอล่าถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะเธอควรถูกลักพาตัวไปแล้วสิใกล้จะเริ่มอีเวนต์การปราบกลาสแล้วไม่ใช่หรอแล้วทำไมเขาถึงเรียกฉันมาที่นี่ด้วยล่ะอย่าบอกนะว่า วายไม่มีทั้งบันทึกงานวิจัยของเขาโน้ตคัมภีร์เวทฉันไม่เห็นว่าจะมีอะไรที่จะกระทบเนื้อเรื่องหลักเลยสิ่งเดียวที่อาจจะทำให้เอ็ด รอตเทเลอร์เข้ามาพัวพันในเรื่องนี้ก็คือรายงานอันนี้ ศาสตราจารย์คลีโอเขียนรายงานนี้หรอใครกำลังจับตาดูฉันกันแน่นี่อาจจะหมายความว่าศาสตราจารย์แกลสรู้แล้วว่าฉันมีส่วนเกี่ยวข้องในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หอพักโอฟิลิสแต่ว่าเรื่องนั้นมันมาเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ยังไง อะวาย ศาสตราจารย์แกลส ช่วยด้วยค่ะเขามีมีดด้วยค่ะ วาย เวทมนต์ดวงดาวเรือนจำแห่งกาลเวลา มัก ตอบสนองได้เร็วดีนี่เร็วจนแทบจะผิดธรรมชาติด้วยซ้ำนี่นายใช้เวลาสั้นๆแค่นั้นอ่านงานวิจัยของฉันจนหมดแล้วหรือแปลกจริงการอ่านงานวิจัยค่ำๆไม่กี่อันไม่น่าจะทำให้นายรู้ความตั้งใจที่แท้จริงของฉันได้นะอาจารย์จะมาสนใจผมทำไมกันครับการสอบประสานต่อเวทมนต์ดวงดาวระดับสูงของไอล่าคือสิ่งที่อาจารย์ต้องการไม่ใช่หรือไงอาจารย์ก็ได้สิ่งนั้นไปแล้วไม่ต้องมาสนใจคนอย่างผมหรอกครับผมไม่บอกใครเรื่องนี้หรอกน่าฉันมีความตั้งใจของฉันฉันถึงทำแบบนี้ดังนั้นอย่ามองฉันในแง่ร้ายเกินไปเลยแล้วทำไมเขาไม่อธิบายให้รู้เรื่องว่านัดฉันมาที่นี่ทำไมฟ้าชี้เฮ้อเขาต้องการให้ฉันยอมทำตามง่ายๆโดยไม่อธิบายให้เข้าใจเนี่ยนะอย่ามองฉันในแง่ร้ายเกินไป หรอแต่ก็นั่นแหละต่อให้ฉันหนีออกไปได้ศาสตราจารย์แกลสก็น่าจะไล่ล่าฉันอยู่ดีซึ่งก็หมายความว่าลำดับของอีเวนต์จะยิ่งเละเทะเข้าไปใหญ่แต่ถ้าเขาลักพาตัวฉันไปพร้อมกับไอล่าได้สำเร็จเขาก็น่าจะขังพวกเราเอาไว้ด้วยกันในห้องทดลองลับพูดอีกอย่างก็คือฉันจะถูกพาไปในเฟสสามโดยตรงซึ่งเป็น chapter สุดท้ายเลย บางทีฉันควรจะ อืม ปล่อยให้เขาลักพาตัวไปนะ โอ้โห นายตัดสินใจเผชิญหน้ากับฉันแล้วสินะ หรือบางที นายอาจจะคิดแผนการอะไรขึ้นมาได้แล้ว เยี่ยมเลย เพราะมันก็ไม่แย่สำหรับนายหรอกน่า เรือนจำแห่งกาลเวลา เอ็ด รอดเทเลอร์ ตอนแรกฉันสงสัยเขานะคะ แต่ฉันก็ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาจะพัฒนาผลการเรียนได้มากขนาดนี้ ทั้งๆที่เขาต้องใช้ชีวิตอยู่ในป่าแบบนั้น มันเหมือนกับว่าเขามีเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมงในหนึ่งวันเลย ฉันนึกไม่ออกเลยว่าเขาต้องขยันเรียนมากขนาดไหน ผลการเรียนถึงออกมาได้ดีขนาดนี้ ถ้าทางเธอจะเปลี่ยนใจแล้วสินะ เรื่องที่กล่าวหาว่าเขาเป็นจอมบงการน่ะศาสตราจารย์คลีโอ ก็ตอนนั้นฉันยังไม่รู้เรื่องผลการเรียนของเขานี่คะ พิจารณาจากวิธีการต่อสู้ของเขาที่ถูกบันทึกไว้ในลูกแก้วคริสตัล เอ็ด รอดเทเลอร์ มีสัญชาตญาณอันแหลมคมผิดปกติเมื่อต้องต่อสู้ แต่วิธีการต่อสู้ของเขาเป็นวิธีของพวกอ่อนแอ วิธีแบบนั้นต้องวิเคราะห์ข้อมูลของศัตรูอย่างละเอียดถี่ถ้วน และใช้ทุกวิถีทางที่สามารถทำได้ มันเป็นวิธีที่มาจากการทำงานอย่างหนักไม่ใช่พรสวรรค์ การแสดงออกอย่างมั่นใจของเขาทำให้ฉันนึกถึงสิ่งที่สูญเสียไปในอดีต ลูกสาวของฉันที่สาบานว่าจะทำให้พ่อของเธอภาคภูมิใจในพรสวรรค์ของตัวเอง ความทรงจำนั้นหลอกหลอนฉันอีกแล้ว ฟู เอ็ดมาช้าจังเลยนะจ๊ะ คุณผู้ชม มักรีบพุ่งไปหาเยเนก้าแล้ว ถ้าเยเนก้ารู้จะเกิดอะไรขึ้น ปกติเวลาเยเนก้าเข้าโหมดขี้หึงเมื่อไหร่ ก็น่ากลัวจะแย่แล้ว แต่นี่เอ็ดถูกลักพาตัวไปเลย เยเนก้าจะยิ่งน่ากลัวเข้าไปใหญ่แน่ คุณผู้ชมคิดอย่างไรกันบ้างครับ มาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ เพราะผมชอบอ่านคอมเมนต์มากเลยครับ ฝากกด sub กดไลค์ กดแชร์ แล้วมาติดตามกันต่อในคลิปหน้าด้วยกันนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ